คนเนี้ย มันเอาขาเกี่ยวต้นไม้แล้วห้อยหัวลงมาอยู่ เขาก็วิ่งเข้าห้องโอ้โหแม่งขนลุกเขาน้องมันก็วิ่งเข้าห้องอันนี้เป็นเรื่องเล่าจากคนทางบ้านย้อนกลับไปยุค90นะ น้องเขาวิ่งเข้าห้อง แล้วเข้าห้องทำไมรู้ไหมโทรมารายการนี่ไง โทรมาเลยเพียงเหรอครับ อย่าบอกพี่ป๋องด้วยครับผมเจอผีหลอกครับ ผมเจอผีหลอกครับแล้วก็ ยังไงเนี่ยมันก็เล่าให้ฟังแบบเมื่อกี้ว่าผมเดินอยู่แล้วมีผี เดินขนานอยู่แล้วตอนนี้มันห้อยหัวอยู่ พี่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยแล้วยังไงต่อน้องที่ห้องมีใครบอกอ๋อพ่อกับแม่นอนหลับอยู่ครับ แล้วยังไงต่อพรุ่งนี้น้องอยู่ป่ะอยู่ครับคือเดอะช็อคเนี่ยเขาจะจัดในวันเสาร์กับวันอาทิตย์นะฮะสมัยก่อนนะจัดเริ่มเที่ยงคืนเลิกตีห้า นะเที่ยงคืนเลิกตีห้า ซึ่งพี่ป๋องจะจัดตอนเที่ยงคืนถึงตีสองครึ่งแล้วพี่แฮงค์จัดตอนตีสองครึ่งถึง ตีห้า ผมก็พรุ่งนี้อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวพี่บอกพี่ป๋องให้ว่าพรุ่งนี้พี่แฮงค์จะไปหาเราไปหาที่พัทยาเลยนะเพราะว่า จะได้ไปลองของนะช่วงเดอะช็อคเนี่ยลองของท้าพิสูจน์กันเลยนะน้องก็แบบโอเคพี่โอเคน้องมันก็ไม่ออกจากห้องเลยมันก็อยู่ในห้องเลย เสร็จตอนกลางวัน เราก็นัดกันเรียบร้อยใช่ไหมเขาก็บอกแล้วอยู่ซอยนี้ซอยนี้เมื่อก่อนเนี่ย มันติดต่อกันยากนะ ตัวน้องเขาอะใช้มือถือพ่อแม่โทรมาก็ เมื่อก่อนมันจะเป็นฝาพับ นะยี่ห้อ โนเกียอีริคสันอะไรพวกเนี้ย นะเราก็โทรไปถึงพี่มาถึงแล้วน้องก็เดินลงมา รับแล้วเขาบอกว่าพี่ผมสำรวจแล้วฝั่งนู้นเป็นบังกะโลร้างแล้วก็ไปคุยกับ คนในพื้นที่มาให้เรียบร้อยว่า มัน ตรงเนี้ยมันมีเคสของการฆาตกรรมนะเป็นหลังแรกเนี่ยมี